ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเดี๋ยวเรามาเปิดดวงของปีฉลูกันนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังว่าดวงท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ตอนนี้คุณหมอก็เปิดโรงเรียนนะคะ พรพิฆเนศ999นะคะ หลักสูตรนะแต่งหน้าเสริมหงอเฮงรวยเงินล้านนะคะ หลักสูตรแต่งหน้าเสริมหงอเฮงรวยเงินล้าน นะแล้วก็เปิดหลักสูตร ไพ่พระพิฆเนศหยั่งรู้อนาคตนะคะ ท่านใดที่สนใจนะสนใจเรียนนะคะ สามารถลงทะเบียน เรียนได้ทาง LINE แอปพลิเคชันนะคะ เราจะสอนท่านผ่านวิดีโอไลน์นะคะ หลักสูตร แต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้งรวยเงินล้านและไพ่พระพิฆเนศนะคะ พลังเลขศาสตร์เนี่ยนะคะ สแกน QR code ตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ เราจะเปิดสอนเนี่ย คุณจะได้อะไรมั่งนะ คุณจะได้เป็นถุงผ้า ลายวินเทจนะคะ1ใบ แล้วก็จะได้เป็น ไพ่1ชุด แล้วก็คู่มือการเรียนด้วย1ชุดนะคะสำหรับนักเรียนลงทะเบียนเรียนทางไลน์นะคะ จ่ายครั้งเดียวตลอดชีพเดี๋ยวเรามาเปิดดวงสำหรับปีฉลูกันเลยนะคะ อาจารย์ขอเชื่อมจิตก่อนนะคะ ปีฉลู นะ คุณได้ไพ่เดอะมูนนะ หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีนะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านนะ ไม่ถูกกันก็ได้ หรืออาจจะเจอสิ่งลี้ลับ เจอวิญญาณ นะ ตามลำฟานหรือว่า อะไรที่มันมากวนใจท่านนะ ช่วงนี้ท่านก็ อาจจะต้องระวังนะ การขับขี่ที่ขับขี่ไปแล้ว อาจจะต้องไปทะเลาะกับ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านอาจจะเลี้ยงหมาและเสียงดังหนวกหูก็ได้สำหรับปีฉลูเนาะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็คนเล่นของด้วยนะ แล้วก็ความรักไม่ซื่อสัตย์ ความรักจอมปลอมนะ ความรักที่หลอกลวงคือเพื่อนระวังมาชักชวนไปทำธุรกิจแล้วก็มาหลอกเงินท่านด้วยนะคะสำหรับ ปีฉลูนะคะ ไพ่สามถ้วยนะท่านมีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตรด้วย คนที่คิดไม่ดีกับท่านนะ ก็ได้รับการลงโทษลงทัณฑ์ไปด้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยมีโอกาสทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย ตกแต่งออฟฟิศใหม่นะคะ จัดสวนจัดบ้านใหม่ด้วยนะ สี่เหรียญเนาะ ช่วงนี้การเงินของปีชวดก็ต้องประคับประคองการใช้จ่ายนะคะ อย่าใช้จ่ายเกินตัวนะ ก็ถือว่าจะดีนะคะสำหรับปีชวดด้วยนะ 1เหรียญ การเงินการลงทุนคุณมีเกณฑ์ขยับขยายนะ ถ้าคุณรอเงินปันผลไว้คุณก็มีแนวโน้มว่าจะได้เงินปันผลจากการลงทุนการซื้อหุ้นการซื้อพันธบัตรด้วย นะคะมีการเริ่มต้นค้าขายความรักดีค่ะ ปีฉลูคุณมีโอกาสได้พบรักนะได้หุ้นส่วนที่ดีได้มิตรที่ดีนะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไพ่ของพระนารายณ์ คนที่คิดร้ายว่าร้ายท่านนินทาใส่ร้ายป้ายสีท่านนะก็จะได้รับผลที่เขาทำกับท่านด้วยสำหรับชาวปีฉลูเนาะ การทำอสังหาริมทรัพย์ใครที่รอขายพินัยกรรมก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนจากทางพินัยกรรมด้วยสำหรับชาวปีฉลูนะคะแล้วก็คุณมีโอกาสตกแต่งบ้านเรือนใหม่นะคะได้มีโอกาสขึ้นตำแหน่งเป็นผู้บริหารก็ได้นะการเงินก็น่าจะสภาพคล่องคุณจะดีจะมีโชคนะคะมีโอกาสซื้อคอนโดด้วยนะ เจ้าแม่กวนอิมนะ ก็ช่วงนี้นะสำหรับปีฉลูให้ทานเจนะคะงดทานเนื้อวัวนิดนึงทานเจได้เป็นกุศลให้กับเจ้าแม่กวนอิมนะก็จะเป็นการเสริมดวงแล้วก็ท่านจะชนะ จะมีคู่แข่งเยอะก็จริงแต่ท่านจะชนะนะสำหรับปีฉลูนะคะไพ่พระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าก็คือหมายถึงว่า เราทำบุญนะเราก็นึกถึง อุทิศผลบุญนี้ให้กับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นเกราะคุ้มกันป้องกันภัยเราใครที่เขาคิดชั่วคิดร้ายกับเราเขาก็จะได้รับเวรรับกรรมของเขานะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าคุณรอคนรักเก่ากลับมาขอคืนดีเขาก็จะมากลับมาขอคืนดีง้อคุณให้อภัยให้โอกาสกันด้วยนะ สำหรับลูกต้องระมัดระวังนะคะมีปัญหากับลูกเด็กคนนี้นะคะ ก็มีปัญหามีอารมณ์นะคะก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคนรักด้วยในช่วงนี้สำหรับชาวปีฉลูนะคะ เนี่ยบางคนน่ะรอลูกไว้ก็จะได้บุตรนะบางคนก็ทำงานอยู่กับบ้าน นะคะงานแฮนด์เมดนะ งานที่อาจจะมีการรื้อของเก่าทิ้งนะคะสำหรับบ้านบางคนก็จัดแต่งทำความสะอาดบ้านให้ดีโชคลาภก็จะไหลมาเทมานะอะไรที่เป็นของเก่าของแตกของหักท่านก็โยนทิ้งไปนะคะท่านมีโอกาสต่อเติมรื้อถอนสร้างบ้านใหม่ด้วยนะคะ ปีฉลู พลังเลขศาสตร์58นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะการเชื่อคนง่ายนะคะ ระวังในเรื่องของการทำธุรกรรมออนไลน์ เช่น ท่านสั่งซื้อสินค้าไว้แล้วลูกค้านะคะ ก็ หมายถึงว่าสั่งซื้อไปแล้วท่านไม่ได้โอนเงินไปเนี่ยแล้วไม่ได้เงินคืนนะเงินหายของก็ไม่ได้เงินก็หายนะ ก็ต้องระมัดระวังการทำธุรกรรมออนไลน์ด้วยสำหรับชาวปีฉลูเนาะพลังเลขศาสตร์60เนี่ย คือคิดว่า จะได้โชคได้ทรัพย์นะคะปีฉลูเนี่ยครึ่งปีหลังคุณมีจังหวะที่ดี การเงินถ้ามันกระท่อนกระแท่นนะอาจารย์ยังดูว่าการเงินท่านน่าจะดีขึ้นนะกระเตื้องขึ้นแล้วก็พวกที่ทำงานในวงการบันเทิงก็ถือว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวปีฉลูด้วยนะคะ พลังเลขศาสตร์39นะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังความใจร้อนเนาะความมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างรอบด้านด้วยนะคะก็ขับขี่ก็ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะมีโอกาสเดินทางไกลก็คือขึ้นเหนือลงใต้ไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ พลังเลขศาสตร์25นะช่วงนี้จะมีเสน่ห์เนื้อหอมมีคนมาชอบท่านเยอะนะก็ระมัดระวังคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาติดพันคนที่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีเนาะพลังเลขศาสตร์38นะ ช่วงเนี้ยนะ สิ่งที่ว่ามันเป็นเหมือนมนต์ดำนะก็ต้องระมัดระวังคนที่ผิวดำสองสีนะ จะสร้างปัญหาให้ท่านด้วยสำหรับชาวปีฉลูนะคะพลังเลขศาสตร์38คือว่า ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เงียบๆไว้น่าจะดีกว่า คาถาเสริมดวงไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมหน่อยนะคะสำหรับชาวปีฉลูโอมมณีปามีฮง คุณหมอขอเปิดตัวผลิตภัณฑ์ความงามนะคะแบรนด์สวยๆนะคะ นี่ค่ะครีมมิราเคิลนะคะ สำหรับผู้ที่หน้า เหี่ยวหน้าย่นนะคะหน้ามีริ้วรอยนะคะไม่มีน้ำมีนวลนะก็ไม่ใช้ตัวครีมมิราเคิลกันเลยนะคะทำให้ผิวพรรณ ผ่องใสมีน้ำมีนูนนะคะดูมีออร่าด้วยนะคะสำหรับ ตัวนี้ใช้ดีนะคะสั่งซื้อ4แถม1ชิ้นเลยนะคะเป็นสเต็มเซลล์แล้วก็จะมีเป็นสบู่กูต้านะคะ สบู่กูต้านี่ทำให้ผิวขาวนะกระยกกระชับสั่งซื้อ5แถมฟรี1นะคะแล้วก็พอกทิ้งไว้3นาทีก็จะขาวแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ เซตฝ้ากระจายนะคะตัวนี้นะคะก็ช่วยในเรื่องของ รูขุมขนหน้ารักษาฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำเราโปรโมชั่นนะคะตอนนี้สั่งซื้อเซตนี้ก็รับฟรีนะคะไปเลยสบู่สเต็มเซลล์ฟรีๆ2ก้อนนะคะก็จัดส่งสินค้าฟรีด้วยนะคะเว็บไซต์สวยๆ .com ภาษาไทยนะคะหรือโทรมาที่ 063-165-0695 063-165-0695 ก็ท่านก็คลิกลิงก์ข้างใต้ YouTube นี้นะคะก็จะเข้าสู่ระบบของ Facebook ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูเลขนำโชคสำหรับชาวปีฉลูกันนะคะ48 นะคะคุณหมอก็ขอฝากรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ